สวัสดีครับบ่นไปด้วยนะครับวันนี้น่าจะเป็น EP 2 แล้วนะครับกับ ในเรื่องของเมื่อผมอยากเป็นช่างครับวันนี้เราจะพูดถึงประสบการณ์การซ่อมเครื่องซักผ้านะครับคือก่อนหน้านี้เราอ่ะจะมีเครื่องซักผ้าที่เป็นแบบฝาบนเนาะคือหลายคนเนี่ยจะรู้ว่าเครื่องซักผ้าเนี่ยมันจะมีอยู่หลักๆคือ3แบบแบบที่เป็น2ฝา2ถังดีกว่า2ถังคือมันจะมีถังที่เอาไว้ปั่น แล้วไงปั่นเปียกอ่ะก็คือเอาไว้ซักกับอีกอันนึงเอาไว้ปั่นแห้ง ปั่นเปียกคืออะไรวะ อีกแบบนึงคือฝาบนครับฝาบนคือเปิดข้างบนเนาะแล้วก็ฝาหน้าคือเปิดข้างหน้านะครับ หลักๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไอ้หลักการทำงานทุกอย่างเนี่ยเราอะคิดว่าไอ้2ถังเนี่ยใช้ง่ายสุดแล้วมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะเปิดน้ำเข้าปั่นเอาแล้วก็เอาไปปั่นแห้งอีกถังนึงแล้วว่ามันเป็นอะไรที่แบบ make sense มากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบทั้งฝาบนหรือฝาหน้าอย่างเงี้ย มันก็จะอัตโนมัตินะครับเรื่องของเรื่องคือว่าเราอะใช้เครื่องซักผ้าที่เป็นฝาบนเนี่ยมาสักพักนึงแล้วเราเจอปัญหาเหมือนกับว่าพอเรากดให้มันเริ่มทำงานอย่างเงี้ยมันดันไม่ทำงานเว้ยมันมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะก็เลยแบบไป search หาในอินเทอร์เน็ตอีกแล้วก็คือใน Google ใน YouTube อย่างเงี้ยก็ไปเช็คว่า เกิดอะไรขึ้นกับเครื่องซักผ้าครับเพราะว่าใช้แล้วเนาะมันเปิดไม่ได้มันทำงานไม่ได้เลยอย่างเงี้ยก็ไปเจอว่าก็มีหลากหลายสาเหตุของการวิเคราะห์นะครับอย่างแรกคืออาจจะบอกว่าไอตัว ที่ต่อน้ำเข้าเครื่องอ่ะอาจจะมีปัญหาเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยอีเครื่องซักผ้าที่เป็นฝาบนหรือฝาเนี่ยมันใช้เป็นระบบ ประมวลผลเนี่ยในการแบบดึงน้ำเปิดปิดวาล์วน้ำเพื่อดึงน้ำเข้าออกนะโดยที่ว่าไอ้ก๊อกน้ำเราก็จะเปิดน้ำทิ้งไว้แหละแต่ว่าไอ้ตัวเครื่องเนี่ยมันจะไม่ดึงน้ำเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สั่งให้มันทำงานนะซึ่งเราก็เข้าใจได้นะครับแต่ว่าไอ้เคสของเราเนี่ย เราคิดว่าปัญหาน่าจะมาจากตรงนี้แหละเพราะว่าเหมือนกับว่าทุกอย่างอ่ะมันโอเคหมดเลยครับแล้วก็อาการที่แบบเราแบบไดแอกทุกอย่างเนี่ยก็ไปตรงกับ ไอในส่วนของที่เป็นแบบไอวาล์วน้ำอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไปดูวิธีการซ่อมนะครับซึ่งวิธีการซ่อมเนี่ยเขาก็บอกว่าให้แกะข้างบนออกแล้วก็แบบคือเอาแล้วก็เอาชื่อรุ่นอะไป search เว้ยแล้วก็ไปหาว่ามันต้องซ่อมแบบไหนวิธีไหนยังไงนะครับก็เอาชื่อรุ่นไป search ซึ่งตอนนั้นเราใช้เครื่องซักผ้าของซัมซุงมั้งถ้าจำไม่ผิดก็ไป search เลยแล้วก็อ่านได้วิธีแกะงัดแงะหมดเขาก็บอกว่าแบบเนี้ยให้แค่แบบว่าถอดไอตัว ไอวาล์วน้ำตัวนี้ออกมาเช็คนะครับเอามาเช็คแล้วก็แบบได้ต่อสายไฟกลับไปคือมันอาจจะเป็นแบบว่ามีเศษอะไรไปอุดตรงไอตัววาล์วน้ำหรือตัวที่แบบเป็นฟิลเตอร์วาล์วน้ำเข้าอ่ะ เราก็แกะออกมาเว้ยแต่ปัญหาความพีคก็คือว่าไอตอนที่แกะครับเราไม่ได้ดูว่าสายไหนมันต่อตรงไหนคือใน YouTube อ่ะมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นที่แบบเทียบเคียงกันอย่างเงี้ยเขาก็จะมีวิธีการต่อของเขาเว้ยแต่พอเราแงะออกมาแล้วเนี่ยปัญหาคือเราจำไม่ได้ว่าไอ้สายสีแดงกับสีดำเนี่ยมันต้องต่อตรงไหน แล้วพอเราก็เลยเหมือนกับแบบเกิดการเรียกว่าไงอ่ะ error ขึ้นในการต่อกลับเข้าไปเว้ยแค่ว่าหลังจากตอนแรกอะที่เครื่องซักผ้ามันยังมีเสียงแกะๆๆใช่ป่ะเพื่อเป็นการบอกว่ามันมีปัญหานะแต่พออันนี้ปุ๊บเนี่ยมันไม่มีเสียงอะไรเลยเว้ยมันแบบมันเงียบไปเลยอะมันเหมือนกับมันพังไปเลยอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องไปเรียกช่างมานะครับช่างเขาก็บอกว่าเราอาจจะต่อสายแล้วทำให้เหมือนกับว่าแบบเครื่องมันรวนไปเลยอะ ทำให้ที่เราจะได้แบบเปลี่ยนแค่ ไอตัวฟิลเตอร์น้ำเข้าใช่ปะกลายเป็นว่าต้องเปลี่ยนไอตัวแผงวงจรควบคุมหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าแบบเป็นบทเรียนมากจากตอนแรกที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไอตัวฟิลเตอร์น้ำเข้าอะไรพวกนี้เสร็จเนี่ย ถ้าเกิดซื้อมาเปลี่ยนเองเนี่ยก็จะประมาณแบบ500 600 700อย่างเงี้ยช่างก็บอกนะจะไม่ได้แพงมากแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเปลี่ยนไอแผงวงจรอย่างเงี้ยก็หลายพันนะ 3,000 4,000 อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบ ไม่ค่อยโอเคเลยอะก็คืออยากจะเป็นแบบ เรียกว่าไงเดีย อยากจะเป็นช่างแต่ว่าก็ไม่รอดนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นการแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันนะครับว่าจะทำยังไงดีนะครับถ้าเกิดว่าเราแนะนำว่าถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรเนี้ยเรียกช่างดีกว่าครับอย่างกับเคสแรกหรือเคสที่2ของเราเนี้ยก็เป็นปัญหาทั้งคู่นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ EP นี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ